สุขสบายดีพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเนาะ มื้อนี้พบกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับพ่อใหญ่หลังคนบ้านนอกมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายรูปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมม้าพี่น้อง ชาวบ้านหนองสิโน พากันตกแต่งม้าสิไปแห่บุญพระเวทมื้อฮื้อพี่น้องบุญสีสว่างใต้ เป็นจัดงานบุญพระเวท เพิ่นเลยก็ตกม้ามาให้ตัวหนึ่งพี่น้องสำหรับชาวบ้านเฮา ยังตกแต่งกันอยู่นี่ตกแต่งอยู่เบิดมื้อพี่น้องอันนี้ก็
ทำไมกินน้ำคะ
ใส่แต่เช้าๆพู้นจนค่ำมันยังบ่แล้วอยู่ มันยังแคนอยู่
อย่าได้ได้ยังโซ่อยู่นี่นะ โซ่แท้นะ
พร้อมเพรียงกันเฮ็ดมาเบิดมื้อนี่พี่น้องก็ซ้ำบ่แล้วซ้ำคนบ่หลายคนนี่ มาก็ตกแต่งงามเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีหูมีหางข้างในมีตูมีตา มีดใหญ่นะ ยังบ่แล้วบ่ อืม อืม ข้าง ขาบ่ได้ใส่เงินบ่ขาน่ะตีนน่ะ มาคันมีก็ใส่บ่แล้วยังงามเนาะ แต่งเบิดแล้วทั้งขาทั้งแข้งเงิน อืมเขาจะมาโม่ต่อจังใส่บ่ อืม เออเรียกก็ใส่เห็นแล้ว ใส่จักหน่อยขามัน อืมเอาเม็บใส่รถนี่ อืมอืม โอ้
ใส่มาสี่พันใส่ซองห้าพัน
ก็คือห้างหาห้าง ตามเรื่องของความเหรอ
หาเบิดแล้วมึงมองนะ มากินนูเจียวหวานบ่
ยัง
อืมใช่ทองมากองมาพี่น้อง อันตกแต่งมาบุญพระเวท เฮ็ดมาเฮ็ดสร้างเพิ่นก็มี เครื่องอาหารการกินอยู่นี่พี่น้องปัจจุปัจจัย มีเงินมีซีบู พวกบัว ลานลายแนวพี่น้องเต็มในท้องหมา จนโต้นพี่น้อง ลานลายแนว ใส่โค้งเล็กข้างในได้พี่นี่
ขามันเนาะ
ใส่ขาละหา โอ้รวมมูลค่าแล้วเป็นได้เลยในมานี่
ยังบ่ทันไร
ยังยัง
ประมาณประมาณ
ประมาณบ่ได้แล้ว
ได้บ่สามแสน
ถ่ายกระเบิงเอาตี
กลัวแล้ว
กว่าบ่สามแสนโอ้ โหโอ้มันธรรมดาได้สมาตัวนี้
หาแสนกว่า
โอ้ห้าแสนกว่าๆราคาราคามาตัวนี้มันธรรมดาได้นี่ ห้าแสนกว่าๆก็เกือบตกพันบาทเลยได้นี่ ประมาณมูลค่ากับพันบาทพี่น้องมาตัวนี้ คันเงินกีบกับห้าหกแสนมาสั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า มันธรรมดาได้ซะ เพื่อออกเลขมามื้อแรงเนาะ รอบมึงได้แม่
ก็บ่ได้เราบ่ได้มาตามบักผี
เขียนบ่เป็นนั่นแหละ
เขียนหยัง
เขียนเข้ามาเลย
ตีนมา ตีนหาใบหาใบ
ชื่อมาได้ได้
เพิ่นว่ามีนางมักตื้อ แก้วบักเปื่อยพี่น้องกันหุบงานมื่น นางมักตื้อตาสิจันบ่มาแต่สวรรค์บ่ใช่มาแตะกี้
เออนางเสือมักผี
หยังอันน่ะมันน่ะอันหยังมันน่ะนะ
แส่อันนั้นแส่แค่น้ำเกลือกินด่างเคมี
อืม
แค่แล้วนะบ่
จ้ะ
แค่แล้วก็
เออใส่ยาวเลยบ่เออใส่ทั้งเวียนเวียนบ่ ที่เวียนบ่เห็นได้
บ่ยากโพดที่แม่มันสิได้สี่ตีนอยู่บ่
อันนี้จะเทิงพุ่นแล้วลงมา ยาวกะ
นี่นะไม่ไล่ภูเขาอ่ะ
เอาแบบใด
ไอ้ยังบ่พอยังบ่
ยังก็พอยังก็พอติ
มามันยิบกันติสิเนี่ย
บ่ยากมาเค็มมา
โอเคมาเพิ่นเนี่ยแย่มาด้วย
เข็มไม่ไล่หั่นเด้
หยัดลูก ใช่เนี่ยสิเห็นของเห็นเรื่อง
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
ขอบใจขอบใจ
ขลาดใต้ขลาดเหนือคือกัน
ให้เราเบิ่งแต่อันนั้น
เอ็ด
โอ้ยผมไม่ได้กินบ่มามา ผม มาแม่
จับจอกนี่ไม่เท่าสิยินให้มา
เจ็ดเจ็ด
โอ้ยจะมาขวบเงิน ไปทางอื่นยิบ
แล้วจะเข้าได้แล้ว
เร็ว
บ่ เป็นบ่
มันก็ขึ้นมาเลยแหละ
ปวดเอาของใครมันผ่านจ้ะ โอ้ดูนี่เป็ด
ข้าวชุงก็ได้ โอ้ยจะนอนเลยบัดนี้ สิเฮ็ดได้ไหมไรเอ้ยสิเมื่อนอนเลยได้